ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอกับใบเตยอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ แล้ววันนี้ก็เช่นเคยนะคะใบเตยก็จะมาทำคลิป Pick a Card นะคะ ซึ่งหัวข้อคลิป Pick a Card ในวันนี้นะคะ เป็นคลิป Pick a Card แบบ random นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สามารถ กดเข้ามาฟังได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ จองคิวได้กับพี่แอดมินนะคะค่าครูไม่จำกัดส่วนใครนะคะที่สนใจตะกรุดสนใจน้องแหวนโชคดีก็ทักสอบถามได้ในเพจในไลน์นะคะ ก็เข้าไปดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ก็จะมีหลายรุ่นนะคะ หลายรุ่นให้เข้าไปเลือกชมกันนะคะ ก็ตะกรุดก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะคะ พระพิฆเนศ พระแม่ลักษมี พระแม่อุมานะคะ ส่วนน้องแหวนโชคดีตอนนี้มีน้องเขียวเหนียวซับนะคะ แล้วก็ Blue Tiger Eye นะคะ แล้วก็จะเป็นไหมทองนะคะ ก็สามารถไปดูรูปเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ในเพจนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คกันนิดนึงนะคะ กับหัวข้อ Pick a Card Random ในวันนี้นะคะ กับ หัวข้ออะไรดีคะ <laughs> ทำไมลืมหัวข้อล่ะ โอ้ยนะ ไม่ได้ไม่ได้นะคะทำไมใบเตยลืมหัวข้อ ข้อความพิเศษนะคะ จากจักรวาลถึงคุณนะคะ จะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปชมไปฟังกันเลยนะคะว่าจะมีข้อความพิเศษอะไรที่เราควรรู้ตอนนี้หรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นข้อความพิเศษนะคะ เพื่อให้เรากลับไปทบทวนบางสิ่งบางอย่างก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูสัก5ใบก่อนก็แล้วกัน ดูสัก5ใบก่อนนะ จริงๆว่าจะไปตั้งโต๊ะนอกบ้านนะคะ แต่ก็ด้วย ระยะเวลาก็เดี๋ยวไม่ทันนะคะ เดี๋ยวไม่ทันการนะ ก็เลย <coughs> ดูในบ้านก่อน ดูในบ้านก่อนนะคะ ตอนแรกว่าจะไปตั้งโต๊ะนอกบ้านนะคะ รับแสงแดดนิดนึง ดูสิ ว้าวชนแก้วชนแก้ว มีใครที่ชอบดื่มชากาแฟไหมคะ ชอบดื่มชากาแฟ ชอบ ไปพักผ่อนใกล้ๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปพักผ่อนอยู่ในสถานที่ที่อยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำ ชอบโมเมนต์ที่แบบว่านั่งจิบกาแฟเบาๆจิบไวน์เบาๆอยู่ริมตลิ่งอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ นะ ก็ ใบเตยเห็นราศีกรกฎราศีที่เกี่ยวข้องกับราศีกุมนะคะกุมมาที่หนึ่งเลยแล้วก็กรกฎนะคะแล้วก็ ธาตุน้ำธาตุดินนะคะเดี๋ยวดูต่อนะ ดูต่อดูต่อ คุณชอบนึกถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้วคุณเป็นคนที่จำอดีตได้แม่นยำมากๆเลยนะ ถ้ามันตรงก็พิมพ์หนึ่งหน่อยนะคะชอบนึกถึงเรื่องในอดีตหรือเปล่า พิมพ์หนึ่งนะถ้าคุณนึกถึงเรื่องอดีตบ่อยๆเรื่องในอดีตบ่อยๆเรื่องที่ผ่านมาบ่อยๆชอบหวนรำลึกถึงความหลังฝังใจนะคะกดหนึ่งนะแต่ถ้าคุณบอกว่าไม่คิดถึงแล้วล่ะค่ะใบเตยลืมไปแล้วแหละอดีตก็คืออดีตก็กด2นะคะกด2เดี๋ยวดูต่อ ก็สบายใจดีนะคะสบายใจดีค่ะ ธาตุน้ำธาตุดินชัดเจนเลยล่ะเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์อดออมเก็บเงินเก่ง นะแล้วก็ช่วงนี้นะคะก็คงมีสติในการใช้เงินละนะเพราะว่าคุณพยายามตีมือตัวเองนะว่าอย่าช็อปนะอย่าช็อปนะอย่า CF นะอย่า CF นะ <laughs> ก็เธอจะหาเงินมาได้เนี่ย นะอย่าเหงื่อแรงกายของเธอนั้นเธอจะเหน็ดเหนื่อยนะอารมณ์ประมาณนี้นะคะเราจะไม่ตอบสนองความต้องการของตัวเองด้วยการใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ลักษณะที่ใบเตยเห็นชัดเจนมากเลยก็คือช่วงนี้นะคะเหมือนเราจะนึกได้เหมือนเราจะคิดได้ว่านะกว่าจะหาเงินมาได้เนี่ยก็เหนื่อยอยู่นะเพราะฉะนั้นจะใช้จ่ายอะไรแต่ละทีก็เลยอาจจะมีการคิดหน้าคิดหลังคิดหน้าคิดหลังนะคะว่า ใช้ไปแล้วซื้อมาแล้วคุ้มหรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะเราจะแบ่งเก็บยังไงนะคะเราจะจัดการกับการเงินยังไงนะคะเป็นช่วงที่พลังงานชีวิตดีนะใครที่เข้ามาฟังคลิปแรนดอมคลิปนี้นะคะพลังงานชีวิตดีนะแล้วก็ไพ่ค่อนไปทางบวกนะคะธาตุดินที่ไปได้เห็นก็จะเป็นพฤษภมังกรกันนะคะช่วงนี้นะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองในหัวคิดแต่เรื่องเงินตลอดเวลาเลยว่าเอ๊ะฉันจะทำยังไงฉันจะทำแบบไหนให้ฉันมีเงินเก็บบางคนเนี่ยวางแผนจะเก็บหลายหลักเลยนะ6หลัก7หลักหรือว่าวางแผนที่จะเคลียร์หนี้เคลียร์สินคือเราเองก็อยากจะใช้ชีวิตชิลๆบ้างไม่ใช่ว่าตื่นเช้ามาโอ้โหต้องรีบแต่งตัวล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวอาบน้ำไปทำงานคืออยากจะอยู่ในโหมดที่มันโหมดพักผ่อนโหมดสบายๆบ้างอารมณ์ประมาณนี้ที่ใบเตยเห็นนะคะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะมองหา ช่องทางใหม่ๆที่เป็นช่องทางของธุรกิจในการหาเงินหาทองในการสร้างเนื้อสร้างตัวซึ่งคุณจะทำทุกวิถีทางนั่นแหละให้ตัวของคุณเองนั้นมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินคือเวลาจะใช้จ่ายอะไรเนี่ยคือคุณอยากจะอยู่ในโหมดที่แบบเฮ้ยไม่ต้องคิดมากเรื่องเงินน่ะคือสามารถซื้อได้สามารถแบบอยากได้อะไรซื้อได้อยากไปไหนได้ไปอารมณ์ประมาณนั้นน่ะนะคะแล้วก็ เห็นหลายๆท่านที่วางแผนจะซื้อของชิ้นใหญ่มันขึ้นมาหลายรอบมากเลยนะมันอาจจะเป็นคลิปต่อเนื่องก็ได้ประมาณ 3-4 คลิปที่ใบเตยทำมานะคะ ประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนคลิปมันฟ้องว่าถ้าคุณมาฟังต่อเนื่องนะเหมือนคุณอยากได้ของชิ้นใหญ่อยู่ตอนเนี้ยของชิ้นใหญ่ก็คือบ้านเป็นหลังเลยนะบ้านเป็นหลังรถเป็นคันนะจ๊ะหรือว่าของชิ้นใหญ่ๆที่มันมูลค่าสูงๆอ่ะนะหลักแสนขึ้นไปน่ะประมาณนั้นนะคะเห็นสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณกำลังปรารถนาเฝ้ารอคอยอยู่เก็บเงินอยู่อดทนเก็บหอมรอมริบอยู่เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับตัวเองนะคะซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะที่คุณทำแบบนี้นะคะเพราะว่าพลังงานของคุณค่อนไปทางบวกมากๆต้องว่าอย่างเงี้ยบวกแล้วก็บวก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 นะคะ <laughs> นะบวกแล้วก็บวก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 ค่อนข้างดีเลยล่ะค่ะช่วงนี้นะคะดีมากๆเลยถ้าเราทำงานก็เป็นช่วงที่เราโอเคมีน้ำอดน้ำทนอดทนทำไปก่อนนะถ้าคุณวางแผนแบบสักอีกสัก 2-3 ปีจะลาออกไปทำธุรกิจส่วนตัวก็เหมือนเราเองก็กำลังประเมินอยู่ว่าโอเคจ็อบเสริมของเราเนี่ยถ้าเราทำต่อไปเนี่ย เราทำต่ออีกสัก2ปี3ปี5ปี10ปีเนี่ยเรายังทำมันได้อยู่นะคะแล้วมันทำรายได้คงที่โดยที่เราไม่รู้สึกเดือดร้อนในเรื่องของรายรับที่มันเข้ามานะคะถ้าคุณมีอาชีพหลักนะคะเป็นงานประจำทำงานในส่วนราชการงานในบริษัทเอกชนหรือว่ารัฐวิสาหกิจหรือที่ไหนก็ตามที่เราได้เงินเดือนทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแล้วคุณมีอาชีพเสริม นะคะกองไม่ใช่กองไหนสิ คลิปนี้นะคะถ้าคุณมีอาชีพเสริมอื่นๆที่นอกเหนือจากงานประจำที่คุณทำอยู่แล้วรายได้มันเริ่มเข้ามาเยอะมากกว่าเงินเดือนประจำของคุณเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณกำลังวางแผนอยู่ว่าเอ๊ะในอนาคตอีกสักปี2ปีคือคุณอาจจะดูแนวทางอยู่ก็ได้ว่าคุณจะตัดสินใจ ลาออกจากงานประจำดีไหมนะคะเพราะคุณก็กลัวความไม่มั่นคงเหมือนกันถ้าคุณ ทำต่อเนื่องสักปี2ปีแล้วรายได้เสริมมันคงที่หรือมันอาจจะได้มากกว่างานประจำที่คุณทำเนี่ยใบเตยว่า อีกไม่เกินปี2ปีอ่ะหรือไม่เกิน3ปีอ่ะคุณน่าจะแพลนลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัวจริงจังบางคนค้าขายออนไลน์นะบางคนค้าขายออนไลน์บางคนเนี่ยอาจจะไปจับธุรกิจถูกทางเพราะว่าใบเตยเห็นไพ่เงินมาเยอะมากมันเป็นเหมือนเราเองอ่ะขยันคือไม่ใช่แค่แบบเรารอกินเงินเดือนอย่างเดียวในบางท่านนะไม่ได้รอกินเงินเดือนประจำอย่างเดียวคือมันไม่พอนะคะถ้าต้องการความมั่นคงน่าจะต้องทำมากกว่า1งานซึ่ง สิ่งเหล่านี้นะคะสิ่งที่เรียกว่าความขยันที่เป็นตัวคุณเนี่ยมันทำให้คุณ ไปได้ไกลไปได้เร็วกว่าคนอื่นนะคะซึ่ง มันอาจจะมีเห็นไหมคะเม็ดเงินมันจะไหลมาเนี่ยใบเตยเห็นเงินไหลหลายใบมากเลยนะคือวันนี้ถ้าคุณเลือกมาฟังคลิปแรนดอมคลิปนี้มันเป็นพลังงานที่ดีมาก ดีที่สุดนะคะว่าเราจะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาอาจจะเป็นคอมมิชชั่นเงินตกเบิกหรือเงินพิเศษส่วนอื่นๆที่มันมานอกเหนือจากเงินรายได้ประจำที่เราทำอะนะจากธุรกิจจากรายได้ประจำที่เราทำมันเป็นอาจจะเป็นโชคเป็นลาภก็ได้นะคะหรือ อาจจะเป็นการที่เราเอาเงินไปต่อเงินนะคะเอาไปต่อยอดทำธุรกิจก็ได้นะคะหรือถ้าคุณ plan ที่จะเก็บเงินก้อนนี้เนี่ยคือเก็บเล็กผสมน้อยให้มันเป็นเงินก้อนใหญ่ๆเพื่อที่จะเอาไปซื้อทรัพย์สินที่ดินมรดกของที่มันเป็นสิ่งที่มันมั่นคงสำหรับคุณเนี่ยคุณก็สามารถทำได้ดีแต่มันก็ต้องใช้เวลาซึ่งใบเตยเชื่อว่าเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้ทำได้และทำได้ดีด้วยแล้วมีบางท่านที่วางแผนจะตั้งครรภ์บอกเลยว่าถ้าคุณรอการตั้งครรภ์อยู่ คุณคุ้มค่ากับการรอแน่นอนนะคะเขาจะมาอยู่นะถ้าเราเคยเฟลเคยแบบว่า คือ ท้องยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่ในภาวะที่ตั้งครรภ์ยากนะคะคือเรารอแล้วเราอีกเฟลแล้วเฟลอีกเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของการตั้งครรภ์เข้ามาด้วยนะซึ่งใบเตยก็ให้กำลังใจนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้ซึ่งวันนี้พลังงานดีนะ ดีแทบทุกใบโดยที่แบบเราไม่ต้องเปิดเพิ่มเลยก็ได้แต่ว่า ด้วยความที่ ปกติเราก็จะใช้2สำรับอยู่แล้วเราก็จะเปิด confirm กันนะคะว่า โอเคไหมนะคะโอเคหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมคือไพ่ดีทุกใบเนี่ยเอาให้ดูอีกนิดนึง โชว์อีกแล้วนะคะโชว์ไพ่เหรียญอีกแล้วมันดีจริงๆ มันดีกว่าที่คิดมันดีต่อหัวใจ <laughs> นี่แหละนะคะเงินมาเงินมาเงินมาจากทุกช่องทาง <laughs> เงินมาจากทุกช่องทางนะรับเอารับเอานะคะมาจากความขยันหมั่นเพียรด้วยถ้าคุณประเมินเหตุการณ์ประเมินสถานการณ์ต่างๆอยู่นะคะคุณก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะอ่ะทีนี้เราไปดูกันนิดนึงนะคะไพ่ดีแล้วเราไปดูเสริมอีกนิดนึงว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไรเราอีกไหมนะคะข้อความจากจักรวาลจริงๆแล้ว สิ่งที่พิเศษที่สุดก็คือเวลาที่เราโปรแกรมตัวเองเราตั้งจิตอธิษฐานหรือเราเคยภาวนาขอเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยใบเตยว่าสิ่งที่คุณร้องขอออกไปเนี่ยมันกำลังจะสัมฤทธิ์ผลนะจ๊ะ มันกำลังจะสัมฤทธิ์ผล โชคดีมีสุขกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นะคะประมาณนั้นเลย เราไปดูกันต่อนิดนึง เราไปดูกันต่อนิดนึง ใบเตยมีไพ่สำรับใหม่มาเปิดนะ มีไพ่สำรับใหม่มาเปิด น่าจะ เป็นอะไรที่ คือไพ่มันสวยนะ <laughs> สวยก็เปิดเธอใบเตยอารมณ์ประมาณนี้นะคะสวยก็เปิดเธอใบเตยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงดูไพ่เสริมนิดนึงนะคะ ขอดูไพ่เสริมนิดนึง เราก็จะคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ เราไม่รีบ ซื้อมานานแล้วแหละสำรับนี้แต่ว่าไม่เคยเอามาหยิบ ไม่เคยหยิบเอามาใช้เลย ไม่เคยหยิบเอามาใช้เลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่ใช้ก็จะไม่ได้ใช้ไง ก็ต้องใช้นะ เราซื้อไพ่แบบว่า ครั้งละ3สำรับ4สำรับนะคะ แต่หลักๆก็ใช้อยู่ไม่กี่สำรับหรอก <laughs> นะทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ เราทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ โอ้โห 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 อ้าวไพ่เมเจอร์ขึ้นมาเยอะมากเลยอะ ได้จะได้ลือ ได้จะได้ลือ เดี๋ยวไปดูกันนิดนึงนะคะ ว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ คืออะไรคะเนี่ย ทำไมไพ่เมเจอร์ขึ้นมาพร้อมกันหลายใบจังเลย นะ มันมีหลายใบจริงๆนะคะ เอาเป็นว่า สิ่งที่เป็นตัวตนของเราเนาะเวลานี้เนาะจักรวาลบอกว่าเรามีอัตลักษณ์เฉพาะตัวนะ มีความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร มีความแตกต่างอย่างลงตัวนะคะ เราเองก็เป็น Emperor นะคะ เป็นจักรพรรดิอะที่มีวาสนา มีบารมี มีอำนาจนะคะ ไปไหนมาไหนผู้คนยำเกรง ในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินน่ะ ยังไงคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน คุณไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วก็ ตัวคุณเองนะคะ ถ้า พูดถึงเรื่องของ การเงินนะคะ ใบเตยมองว่า คุณจะอยู่ในจุดที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะ อยู่ในจุดที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ อยู่ในจุดที่ดีมากๆนะคะ แต่นะคะ แต่อะไรคะเนี่ย เราเองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ในเรื่องของ สุขภาพนะคะ ร่างกายของเรานะคะ แล้วก็ความเจ็บความป่วย คือเราอาจจะทำงานหนักมากเกินไปก็ได้นะคะ ทำให้ เราไม่มีเวลาให้ตัวเองนะคะ ใบเตยเห็นราศีเมษ ราศีธนู ราศีพิจิก ราศีมังกรนะคะ ประมาณเนี้ย คุณน่าจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยอยู่เฉยๆอ่ะ ชีวิต ดูแบบว่าวุ่นวายนิดนึงนะ วุ่นวาย แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า จะทำอะไรก็ทำปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ แบบคิดก็เลยลงมือทำเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยอยู่เฉยๆอ่ะนะ แล้วก็เป็นคนคิดเร็ว ทำอะไรรวดเร็ว ไม่ได้รออะไรเลยนะ คือถ้าทำคือทำเลย ทำคือทำเลย ไม่รอฟ้ารอฝน ไม่รอโชคชะตาใดๆทั้งนั้นนะคะ เป็นคนที่คล่ำเคร่งหรือแสวงหาความสำเร็จอะคือเราจะเป็นคนจริงจังกับการใช้ชีวิตมากๆ แล้วเวลาที่เราพูดอะไรเนี่ยเราก็มักจะทำเลย จะไม่ได้พูดเลื่อนลอย พูดไปเรื่อยๆ พูดแล้วไม่ทำไม่ใช่นะคะ เป็นคนจริงจังกับชีวิตมาก แล้วก็ดู hyper ดูไม่ค่อยอยู่เฉยๆอะเหมือนมีกิจกรรมให้คุณทำตลอดเวลา เดี๋ยวก็จับนั่นจับนี่ เดี๋ยวก็ทำนั่นทำนี่เลิกงานแล้วก็มาทำอย่างอื่นเสริมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ค่อยอยู่เฉยๆ เห็นไหม หนึ่งถ้วยมา คุณต้องได้ของชิ้นใหญ่แน่ๆเลย มีบ้านก็รถแหละ หรือไม่ก็บุตรนะคะ ได้แน่ๆ ได้ชัวร์ๆ ไม่มั่วนะ มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นแน่ๆนะคะ 1 เดือนไม่เกิน 3 เดือน หรืออาจจะภายในปีนี้แหละ น่าจะมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเหมือนกับมีเกณฑ์ที่คุณจะตั้งครรภ์น่ะ คุณต้องตั้งครรภ์แน่ๆเลย บางท่านที่วางแผนเรื่องการตั้งครรภ์ เพราะว่าไพ่การตั้งครรภ์ขึ้นมา3ใบนะ เห็นราศีมีนด้วยนะคะ ราศีมีน มันแน่ยิ่งกว่าอะไรซะอีกนะ ถ้าคุณวางแผนจะคลอดธุรกิจใหม่ก็มีเกณฑ์อย่างมากเลยที่คุณจะคลอดธุรกิจใหม่ๆเข้ามานะคะ โอ้โห ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ไม่ช้าก็เร็วนะคะ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยจะอยู่ในจุดที่โอ้โห คุณมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เห็นไหมคะ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งมาแล้ว ไพ่ใบนี้คือ The Sun มันไม่ธรรมดานะคะ มันไม่ธรรมดา The Sun เนี่ยคืออะไรที่มันตอบโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แล้วก็ไพ่ The Sun The Star ขึ้นมานะคะ ทั้ง The Sun ทั้ง The Star ขึ้นมาทั้ง คือมาทั้งพระอาทิตย์พระจันทร์ แล้วก็ดวงดาวนะคะ ไพ่ Major มา 8 ใบ 9 ใบ <laughs> ไพ่ Major มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ใบเลยนะ เฮ้ย มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ ข้อความจากจักรวาลที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณก็คือความสำเร็จความสมหวังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะ ถึงเราจะผ่านร้อนผ่านฝนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคมานานับประการ ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณจะเกิดขึ้นกี่ครั้ง สุดท้ายนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จอยู่ดี นี่คือสิ่งที่จักรวาลเขาจัดสรรเขาจับวางมาให้คุณแล้วนะคะ ของชิ้นใหญ่ๆ ของที่มีมูลค่าสูงๆ คุณก็จะได้รับมันนะคะ แล้วที่สำคัญเห็นไหมคะว่ามาทั้ง The Sun มาทั้ง The Star มาทั้ง The Moon ชีวิตของคุณเนี่ยคู่ควรและควรค่านะคะ กับสิ่งที่คุณร้องขอออกไปอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเงินทองนะคะ ความสำเร็จนะคะ หรือความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งมีสีสุข ความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองใดๆ จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่เลือก ที่เข้ามาฟังคลิปนี้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงกี่ครั้งกี่หน กี่รอบนะคะ ไม่ว่าเราจะเจออะไรเข้ามาในชีวิตก็ตาม ความที่คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ คุณ สู้คุณบากบั่นกับสิ่งที่เข้ามาในชีวิต คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมอย่างดีงามนะคะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะ วันนี้เราพิมพ์ 222 รับพลังงานดีๆ จากจักรวาลนะคะ ขอให้คุณทำสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ เจอกับใบเตยคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีโชคดีนะคะ